ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
และสำหรับวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อที่ 054 ซึ่งนะตอนนี้ผมเองก็ได้ปั้นตัวละครใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่าเกลวินไป 2 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็พลังรบนะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 430,000นะ และผมเองก็ยังขาดเศษชิ้นส่วนมันอีก 10 เศษนะครับเพื่อที่จะมาขึ้นเป็น 3 ดาว แล้วถ้าหากว่ามันขึ้น 3 ดาวแล้วเนี่ยผมเองก็จะยัดดาวม่วงเพิ่มเติมไปอีก 2 ดาวนะ เพราะตอนนี้อะไรในการอัพดาวม่วงเนี่ยคือผมดองไว้เยอะมากๆนะครับเพื่อเจ้าตัวเกลวินตัวเดียวเท่านั้นเลย แล้วก็เซต item ตอนนี้เนี่ยผมจัดเป็นเซตพลังโจมตีบวก speed พร้อมกับเลือดบวก speed อีกด้วยเอาง่ายๆว่าเน้น speed pure ๆเลยนะฮะแต่จากเท่าที่ผมไปลองมาแล้วเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะสำหรับเจ้าตัวเกลวินเน้น speed คือแบบ damage มันจะแบบด้อยมากนะครับซึ่งตอนนี้ผมเองก็ปั้นได้แค่ 97,000 อาจจะเพราะว่าตัวละครมันเพิ่งมานะครับมันก็เลยปั้นได้ประมาณนี้นั่นแหละเนี่ยลองมาดูอันดับ 7 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาก็ปั้นเป็นแค่ 3 ดาวเท่านั้นนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีเศษชิ้นส่วนสากลดองไว้เพราะตอนแรกผมก็มีเยอะนะแต่ผมเอาไปยัดทัศมกิร่างที่ 2 หมดนะครับเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นตัว bug ของเกมนะครับแล้วมันโกงมากๆเพราะฉะนั้นเกลวินเราเนี่ยก็จะได้อัพแค่ 3 ดาวเท่านั้นเองนะฮะก็พลังรบคนนี้เนี่ยจัดไปเลย2.4 ล้านพลังโจมตีที่มีนะครับอยู่ที่ 380,000 เลือด1.9 ล้าน speed 459 อัตราการติด critical 54% และ damage critical 159.95% ส่วนเซต item ที่เขาใช้นะครับจะเป็นเซตของคาร์บอยนะสำหรับเซตนี้ที่ผมแปลมาคร่าวๆนะครับมันจะเพิ่ม damage critical ให้กับเราเนี่ย 15%และยังเพิ่ม damage โบนัสให้กับเราอีก 8% นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะสำหรับเซตคาร์บอยและพวกเซตใหม่ๆเนี่ยเราสามารถมาหาได้จากบอสกิลอันใหม่นะครับซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เอเชียหรือเซิร์ฟไทยเนี่ยมันก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวปั้นตัวละครไว้ให้ดีเลยนะครับเพราะว่า 3 เซตใหม่อันนี้เนี่ยจะดีมากๆอย่างเช่นเซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตของทางแฟลชประกายแสงซึ่งมันจะเพิ่มความเร็วให้กับเรา 10% แล้วก็ยังเพิ่มดูดเลือดให้กับเราอีก 10% แล้วก็เซตของเจ้าตัวนักมายากลเนี่ยคือมันจะฟื้นฟูเลือดให้กับเรา 10% แล้วก็เพิ่มเลือดให้กับเราอีก 8% นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักๆจริงๆของคลิปนี้เนี่ยผมขอท้าไฟกับอันดับ 7 สักหนึ่งรอบละกันเพราะว่าผมเองอยากจะทดสอบ damage ของเกลวินเขานะว่ามันโหดไหมนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมเลยนะฮะถ้าหากชอบหรืออยากจะเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม One Punch Man แบบนี้ต่อๆไปเนี่ยอย่าลืมที่จะกด LIKE คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ speed เกลวินฝั่งเขานี่รู้สึกว่าจะน้อยกว่าผมอีกนะแล้วก็มี buff speed ของเจ้าตัวโซนิกมานะครับทำให้ตัวละครฝั่งเขาเนี่ย speed เร็วขึ้นแทบเกือบทุกตัวเลยนะฮะเกลวินก็ได้ทำการโจมตีสวนกลับไป 840,000นะครับถือว่าตีแรงนะแล้วก็จังหวะนี้โจมตี ulti เข้าไปอยู่ที่ 5 ล้านครับผม โอ้โหแรงมากครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาคอปู่บอมมานะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น damage จะเข้าแรงเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเกลวินเนี่ยได้เตะเข้าเนื้อแบบ pure ๆนะฮะแต่ถ้าหากผมเอาคอปู่บอมมาแล้วก็บอกเลยว่าเกลวินนี่คือกากลงไปค่อนข้างเยอะนะตอนแรกผมคิดว่าตัวละครมันโกงนะครับแต่เท่าที่ผมปั้นมาแล้วก็ลองเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้โกงอะไรเยอะเลยนะแค่มี stun เท่านั้นเองฮะส่วนเรื่อง damage ต่างๆเนี่ยผมยังมองว่ามันยังเบากว่าทัตสึมากิร่างที่2แล้วก็โซนิกร่างที่2นะเดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะฮะโซนิกร่างที่2ก็ปาดทะลุโล่นะครับแล้วดูเนี่ยเห็นไหมไล่โจมตีคือมันไม่ทะลุไงเห็นปะแล้วก็โจมตีมาก็ไม่ทะลุนะนอกจากว่าโล่มันจะแตกแล้วก็จังหวะนี้ติดเป็น stun 2ตัวนะครับผมก็เนี่ยสุ่ม stun กันไปนะส่วนการ stun ของมันเนี่ยมันจะใช้ได้แค่2 turn แรกเท่านั้นนะครับหลังจากจบ2 turn แรกไปแล้วเนี่ยโอกาส stun มันก็จะไม่มีอีกเลยนะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเกลวินเนี่ยจะเป็นตัวสาย speed ที่มันต้องแบบเก็บตัวละครฝั่งตรงข้ามให้ได้เร็วที่สุดถ้ายื้อ turn กันไปแบบจนถึง5 turn 3 turn 4 turn เนี่ยบอกเลยว่าฝั่งของเกลวินเนี่ยจะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะเพราะ damage ของมันเนี่ยจะหายไปทันทีเลยนะครับแล้วก็สถานะ stun เนี่ยก็จะไม่มีให้ใช้อีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาหลักกันนะครับวันนี้ผมจะมาลงศึกดวลเดือดแบบโคตรของโคตรโหดนะนั่นก็คือ18ตัวละครที่เราสามารถลงศึกดวลนี้ได้นะครับและก็อันดับหนึ่งของสุดยอดศึกดวลเนี่ยจะมีพลังรบอยู่ที่84ล้านนะครับบอกเลยว่าแม่งโคตรเยอะนะและที่เห็นเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันมี3ทีมนะครับผมแล้วมันนับรวมกันนะไม่ใช่ว่านับแค่6ตัวแล้วมันได้84ล้านนะอันนั้นคือมันจะโหดเกินไปนะครับเพราะว่าพลังหลักๆจริงๆเขาจะอยู่แค่38ล้านเท่านั้นส่วนทีมทั้งหมดอย่างที่บอกฮะมันจะมี3ทีมนะครับผมจัดได้สูงสุด6ตัวเหมือนกันฮะจะใส่ตัวคะเคล้ากันได้แล้วแต่จะใส่มีคอหรือไม่มีคอก็แล้วแต่เราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูเป็นแนวทางกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยโหมดนี้เนี่ยมันจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์เอเชียอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่มีตัวละครเยอะๆอัพกรอบไปแล้วเยอะๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีก็ได้นะเพื่อที่เราจะได้เก็บตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมาลงพวกศึกดวลแบบนี้นะฮะแล้วก็ของรางวัลที่มันแจกเนี่ยก็จะมีพวกตั้งแต่อุปกรณ์การ์ดสีส้มนะครับผมให้เราได้แลกมีการ์ดดาวให้เราได้แลกแล้วก็มีกุญแจนะครับเอาไว้ไปล็อกค่า status เวลาอัพการ์ด buff เพื่อไม่ให้ค่าสถานะดีๆเนี่ยมันหายนอกนั้นก็จะเป็นพวกอัพตาการ์ด buff ต่างๆนะครับแล้วก็เศษชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เพื่อแลกเป็นการ์ด buff นะขั้นสีทองกับขั้นสีม่วงและตอนนี้เนี่ยผมมีพลังรบรวมทั้งหมดอยู่ที่7ล้าน3นะซึ่งผมจะขอท้าสู้กับคุณก๊อตละกันนะซึ่งมีพลังรบใกล้ๆเคียงกันเลยทีมแรกของเขาเนี่ยจะมีแค่ตัวระดับตัวแดงเท่านั้นทีมที่2ก็มีแต่ตัวแดงทีมที่3ก็ยังมีแต่ตัวแดงเพราะฉะนั้นเราอาจจะกินนิ่มไปเลยนะฮะณจุดนี้เริ่มแรกเลยนะฮะฝั่งเราเด็กดอกได้เปิดก่อนนะครับเอ้าแต่ผมลืมกดให้มันใช้ ulti ไว้เวรกรรมฝั่งตรงข้ามไม่ได้ติดบทขยี้เลยนะฮะแล้วก็โดนทัตสึมากิยัดเข้าไปครับผม4ล้านครับแล้วก็โดนฟอสตายกันไป1ตัวครับโซนิก ulti ไป1ทีจังหวะนี้ซุปเปอร์ดาร์กชาย ulti ด้วยเดี๋ยวกดยกเลิกไปก่อนเอาแค่ปู่บอมเด็กดอกแล้วก็ทัดก็พอนะฮะเพื่อที่จะเก็บเกมแบบง่ายๆนะ ฝั่งตรงข้ามนี่รู้สึกว่าไอ้เจ้าดาร์กชายนี่จะถึกเหลือเกินนะครับมีไม่ย่อท้อนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็โดนสถานะ force ตายกันไปนะหนูๆ <laughs> บอกเลยว่าสถานะ force นี่คือโกงมากนะครับเมื่อก่อนผมจะเรียกสถานะของเจ้าตัวทัตสึมากิว่า force shield นะยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยอันนั้นผมพูดผิดนะครับจริงๆแล้วมันเรียกว่าสถานะ force เฉยๆนะหรือจะเป็น force field หรือ force อะไรสักอย่างนี้แหละผมลืมแล้วแต่ force shield เนี่ยไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คือโล่กัน damage อะไรต่างๆนั่นแหละนะครับผมติดมาจากROV นะ force shield โอเคราชาใต้ดินของผมก็เป็นตัว damage เหมือนกันนะครับล่อไป1 ล้าน 1นะอุปกรณ์3ดาวด้วยนะครับบอกเลยว่าแรงมากๆนะสำหรับราชาใต้ดินของผมที่ผมปั้นมานั่นเองแล้วก็มาอยู่กันในรอบที่3ครับผมรอบนี้มีบาคุซันครับแล้วก็ ulti จัดเข้าไปแบบเต็มๆครับผมติด stun อยู่2ตัวนะจะมีเจ้าตัวด้วงและก็เจ้าตัวพริพิซซอนเนอร์นั่นเองนะฮะแล้วก็จังหวะนี้ฮะวัคซีนแมนได้2ปาดกันไปสถานะ force ระเบิดไป1ทีแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วฮะเหลือแค่เจ้าตัวมูมิงไรเดอร์เท่านั้นฮะ
ゴーストタウンの化け物、
ลัดไปจังหวะนี้แล้วก็ติดพิษเรียบร้อยครับสำหรับมูมิงไรเดอร์ถ้าเราชนะทั้งหมด3ครั้งเนี่ยเราจะได้แต้มบวกเยอะมากๆนะรอบนี้ก็มาจัดกับระดับทีม6
いい響きじゃんか。
ล้าน 8นะเริ่มแรกเลยนะฮะเด็กดอกเปิดก่อนนะฮะเพื่อให้ติดบทขยี้และอาจจะมีโอกาสติด stun ด้วยนั่นไงหน้ากากหวานโดน stun ไป1ทีครับและจังหวะนี้ทัตสึมากิร่าง2ของผมจัดไปเต็มๆครับผม4 ล้าน 6ฮะฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีตัวปู่บอมไงมันก็เลยโดน damage แรงแบบแรงจัดๆแล้วก็รู้สึกว่าจะมี EP ที่แล้วมั้งมีคนบอกว่าอยากเห็น damage ทัตสึมากิแบบ pure ๆที่ไม่ติดโล่คลิปนี้ก็ได้เห็นแบบจัดเต็มแล้วนะฮะสำหรับทัตสึมากิร่างที่2นะว่า damage แบบเต็มๆแล้วเนี่ยมันโหดขนาดไหนนะฮะนี่ขนาดทัตสึมากิร่างที่2ผมไม่ได้ปั้นสุดเลยนะปั้นแบบระดับกลางๆนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเศษปั้นนะฮะแต่ถ้าอยากเห็นปั้นแบบขั้นสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอันดับหนึ่งของเซิร์ฟบอกเลยว่า damage แม่งโกงมากรอบนี้กดข้ามไปเลยดีกว่าเพราะว่ายังไงก็ชนะนะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวมารอบในสุดท้ายอันนี้นะฮะเกวินจัดไปครับผมเตะทะลวงเข้าไปจังหวะนี้โอ้โห802,000ติด stun 2ตัวครับผมส่วนใหญ่เวลาเกวินมัน stun เนี่ยมันจะไม่ค่อย stun ตัวหลักนะมันจะไป stun ตัวที่มันอยู่รอบๆข้างนะครับอย่างเช่นสมมติเมื่อกี้มันเตะเกลิวไปเนี่ยเกลิวจะไม่ติด stun อย่างแน่นอนฮะมันจะไปติดไอ้2ตัวบนและล่างแทนนะครับก็คือตัวรอบๆข้างนั่นแหละแต่ถ้าอุปกรณ์3ดาวมันมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่า stun 3ตัวมีหนาวแน่นอนนะฮะก็รอบนี้รู้สึกว่าจะมีพลังโหดๆด้วยนั่นก็คือ9ล้านนะฮะขอ2ทีมแป๊บหนึ่งนะกลัวโบลอสฝั่งเขาจะเตะหายหมดทีมนี่ดิ ประเด็นหลักๆเลยแต่ความเร็วฝั่งเราเหนือกว่าฮะบอลทองเขาได้เปิดก่อนไม่เป็นไรครับผมติดโล่กันไปฮะปู่บอมของเราต้านทาน damage ได้ทุกรูปแบบนะยกเว้นพวก debuff ต่างๆนะฮะโอเคครับทัตสึมากิของเราจัดกันไปครับ เต็มเต็มครับดอกนี้ล่อไป4 ล้าน 5ครับติด force แล้วตายหมดแน่นอนฮะโบลอสจะไม่ทันทำ damage เลยหายไปแล้วไงคุณผู้ชม มันโกงจริงๆสถานะนี้แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปนะฮะผมอยากจะให้เพื่อนๆนั้นได้รับชม damage สุดๆนะของเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่2สำหรับทัตสึมากิตัวนี้บอกเลยว่า damage อยู่ที่1ล้านนะครับนี่คือ damage pure ๆนะ1ล้านอัตราการติด critical 28% และ damage critical 169.95% แต่ถ้าเป็นทัตสึมากิตัวละครที่ปั้นมาเป็นอันดับ1ของเซิร์ฟเนี่ย damage จะอยู่ที่1ล้าน2นะครับบอกเลยว่าโดนทีนี้แบบขี้แตกอะเอาจริงๆโอ้โห speed ฝั่งเราแม่งเยอะว่ะ <laughs> เด็กดอกกับเจ้าตัวไอเกลวินผมได้เปิดก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ติดบทขยี้กันไปนะครับแล้วก็ติด stun ด้วยเว้ยปู่บอมติด stun แล้วก็เกลวินสวนกลับไปก่อนหนึ่งทีครับเพราะว่าทัตสึมากิ damage เขาแรงที่สุดนะฮะอ่ะ stun โกเคสึไปนะครับแล้วก็ทับซ้อนกับเจ้าตัวปู่บอมไปเนาะ แล้วก็จังหวะนี้ยุงแดงปาดกลับมาก่อนครับโอ้โห11ล้านหายไป2ตัวคุณผู้ชมเซตป่าเถื่อนแน่นอนฮะแล้วก็ทัตสึมากิมาแล้วครับผมแบบเพียวๆนะ จัดไปเต็มๆครับจังหวะนี้อยู่ที่10ล้านครับผม แรงมากๆครับแต่แรงไม่เท่ากับเจ้าตัวยุงแดงนะเพราะว่ายุงแดงร่างที่2เนี่ยมันจะเป็น ulti รายเดี่ยวซึ่ง damage ulti ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 500% แต่ถ้าอัพมาเป็นอุปกรณ์3ดาวแล้วเนี่ยจะอยู่ที่550ถึง600นะบอกเลยว่าตัวละครที่ตีเป้าหมายรายเดี่ยวเนี่ย damage มักจะแรงเสมอนะฮะส่วนอีกคนนึงก็นี่เลยครับทัตสึมากิอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ตัวละครนะหวังว่าทัตสึมากิเขาจะได้เปิดก่อนนะฮะ พอดูทรงแล้วคือโซนิกร่างที่2เขา speed มาเต็มเลยอ่ะผมอยากให้ทัตมันโดนแบบทุกตัวไงโอ้โหเด็กดอกผมโดนเปิดตายไปก่อนว่ะจังหวะนี้เต็มๆครับ7ล้าน ทัตสึมากิจัดมาลูกพ่อ damage 1 ล้าน2ฮะขอแบบหนักๆหนักๆเลยนะลูกเต็มเต็มไปจังหวะนี้อยู่ที่16ล้านครับผมโอ้โห เกือบ20ล้านคุณผู้ชมขาดอีกแค่4ล้านเท่านั้นนะฮะนี่คือแบบแรงกว่ายุงแดงตัวเมื่อกี้อีกนะยุงแดงของอันดับหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันปาดอยู่ที่11ล้านนะแต่ทัตสึมากิคนนี้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟตัวละครล่อไปทั้งหมด16ล้านนะครับคือแบบ damage มึงจะโกงอะไรขนาดนั้นโกงมากๆฮะเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบตัวละครเหล่านี้นะครับก็ดองตั๋วดำรอกันไว้ได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวทัตสึมากิร่างที่2เนี่ยจะมาในประมาณเดือนที่9เดือนที่8เดือนที่7นะประมาณนี้พอดีผมเองก็จำแบบชัดเจนไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับแฟนๆของเกม One Punch Man The Strongest ต้องไม่ลืมที่จะติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมไว้นานๆหรือเยอะๆนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชม ทุกท่าน